สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่แห่งความร่มเย็นทางใจครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาพูดคุยถึงสัญลักษณ์แห่งความโชคดีที่เราคุ้นตากันดี นั่นคือแมวกวักทรัพย์ครับ เรามักเห็นตุ๊กตาแมวน่ารัก ยกขาหน้าขึ้นกวัก ตั้งอยู่ตามหน้าร้านค้าหรือหน้าโต๊ะเก็บเงิน โดยความเชื่อที่ว่าจะช่วยเรียกเงิน เรียกทอง เรียกลูกค้าเข้าร้าน แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องเป็นแมว และทำไมตุ๊กตาปูนปั้นตัวเล็กๆ ถึงกลายเป็นที่พึ่งทางใจของผู้คนมากมาย ในทางธรรมและทางจิตวิทยา สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัตถุมงคลไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์ในตัวมันเองเพียงอย่างเดียวครับ แต่อิทธิฤทธิ์ที่แท้จริงเกิดจากใจของผู้ศรัทธาที่เชื่อมโยงกับวัตถุนั้น วันนี้เราจะไม่พูดถึงปาฏิหาริย์ภายนอก แต่เราจะมาสร้างแมวกวักภายในให้ตื่นขึ้นในใจของคุณครับ ลองจินตนาการดูนะครับ แมวกวักนั้นมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มเสมอ ดวงตาเป็นประกาย และท่าทางที่เป็นมิตร นั่นคือบุคลิกของผู้รับและผู้ให้ที่น่าเข้าหา ความลับของความร่ำรวยไม่ได้เริ่มที่กระเป๋าสตางค์ครับ แต่เริ่มที่สภาวะจิตใจ หากใจของเราบึ้งตึง เต็มไปด้วยความกังวลหรือความโกรธ ก็เหมือนเราตั้งป้ายปิดร้านไว้หน้าจิตวิญญาณ โชคลาภที่ไหนจะกล้าเข้ามาจริงไหมครับ ในซีรีส์ 8 ตอนนี้เราจะมาถอดรหัสปรัชญาจากเจ้าแมวน้อยตัวนี้กัน ทีละส่วน ทีละท่าทาง เพื่อเปลี่ยนตัวคุณให้กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสุขและความมั่งคั่ง โดยไม่ต้องพึ่งพาไสยศาสตร์ แต่พึ่งพาพุทธศาสตร์ หรือศาสตร์แห่งความจริงครับ เริ่มต้นวันนี้ขอให้คุณลองสำรวจใจตัวเองดูสิครับว่า ในใจคุณมีแมวที่กำลังยิ้มกวักเรียกสิ่งดีๆ หรือมีสุนัขดุๆที่คอยเห่าไล่ผู้คนอยู่ การรู้เท่าทันความรู้สึกตัวเอง คือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงครับ ในตอนหน้าเราจะมาเจาะลึกความหมายของมือที่กวัก ว่าการกวักเรียกทรัพย์ที่แท้จริงต้องทำอย่างไร ในตอนนี้เราจะมาโฟกัสกันที่มือของแมวกวักครับ ท่าทางที่ยกมือขึ้นกวักนั้น ในทางภาษาลายนิ้วมือหรือภาษากาย มันคือการเชื้อเชิญครับ ไม่ใช่การไขว่คว้า สังเกตไหมครับ คนส่วนใหญ่เวลาอยากรวย จะมีอาการวิ่งไล่ล่าเงินทอง ด้วยความเครียด ด้วยความอยากได้อยากมี ยิ่งวิ่งตาม เงินยิ่งหนี เหมือนเราวิ่งไล่จับผีเสื้อ ยิ่งไล่ยิ่งบินหนี แต่แมวกวักไม่ได้วิ่งครับ แมวนั่งนิ่งๆ แล้วยกมือกวักด้วยความนุ่มนวล นี่คือปริศนาธรรมข้อสำคัญครับ คือการใช้พลังแห่งเมตตาในการดึงดูด ในทางธรรม เมตตาธรรมคือเครื่องดึงดูดที่ดีที่สุดในโลกครับ คนที่มีเมตตาหน้าตาจะผ่องใส วาจาจะไพเราะ ใครเห็นก็อยากเข้าใกล้ อยากคุยด้วย อยากทำธุรกิจด้วย เหมือนร้านค้าที่เจ้าของร้านพูดจาดี ยิ้มแย้ม เราก็อยากเข้าไปอุดหนุน มือที่กวักของแมวสอนให้เรารู้จักเปิดรับและเชื้อเชิญด้วยความเป็นมิตร ลองเปลี่ยนวิธีคิดดูนะครับ จากที่เคยคิดว่าฉันจะไปเอาเงินจากใครดี ให้เปลี่ยนเป็นฉันจะทำตัวให้น่ารัก ให้เป็นประโยชน์ จนเงินอยากวิ่งมาหาฉันได้อย่างไร วันนี้ลองฝึกจิตให้เป็นเหมือนมือแมวนะครับ ส่งกระแสความปรารถนาดีออกไปรอบๆตัว กวักเรียกสิ่งดีๆ เข้ามาด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่ด้วยความโลภ คิดเสียว่าใครได้มาเจอฉันคือคนที่โชคดี เมื่อคุณคิดแบบนี้ พลังงานของคุณจะเปลี่ยนไปทันที แต่การกวักเรียกอย่างเดียวอาจไม่พอ ถ้าเราไม่รู้วิธีรักษาสิ่งที่ได้มา เราจะทำอย่างไรเมื่อโชคลาภเข้ามาแล้ว เราไปหาคำตอบกันในตอนหน้าครับ เดินทางมาถึงตอนที่ 3 แล้วนะครับ สังเกตไหมครับว่านอกจากมือข้างหนึ่งจะกวักแล้ว มืออีกข้างของแมวมักจะถือเหรียญทอง หรือป้ายอวยพรเอาไว้แน่น เหรียญทองนี้เป็นสัญลักษณ์ของการรักษาทรัพย์ หรือการเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่ครับ หลายคนเก่งมากในการหาเงิน เหมือนมือกวักทำงานดี แต่กลับเก็บเงินไม่อยู่ เพราะใจเหมือนตะกร้าก้นรั่ว พอได้มาก็รู้สึกว่ายังไม่พอ หรือรู้สึกพร่องอยู่ตลอดเวลา ในทางธรรม การจะรักษาความมั่งคั่งให้ยั่งยืน ต้องใช้กาวใจชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าความกตัญญูรู้คุณครับ แมวกวักถือเหรียญทองไว้แนบอก เปรียบเสมือนการบอกว่า ฉันเห็นค่าของโชคลาภทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเงินน้อยหรือเงินมาก หากเรารู้จักขอบคุณ เงินนั้นจะมีพลัง ลองฝึกมองเงินในกระเป๋า หรือทรัพย์สินที่มีอยู่ตอนนี้ ด้วยสายตาแบบเดียวกับแมว มองเหรียญทองดูสิครับ มองด้วยความทนุถนอม ขอบคุณที่เงินเหล่านี้ช่วยให้เรามีข้าวกิน มีที่นอน มีเสื้อผ้าใส่ คนที่ไม่เห็นค่าของสิ่งที่มี ต่อให้กวักเรียกมาได้เป็นล้าน ก็จะสูญสลายไปหมด เพราะใจที่ขาดแคลนจะผลักดันให้ใช้จ่ายออกไป เพื่อถมความว่างเปล่า วันนี้ลองหยิบเหรียญขึ้นมาสักเหรียญกำไว้ในมือ แล้วบอกขอบคุณเบาๆ สร้างความรู้สึกมั่งคั่งจากสิ่งที่มีอยู่จริงตรงหน้า เมื่อใจคุณเต็มจากข้างใน คุณจะไม่ดิ้นรนอย่างร้อนรน และนั่นแหละครับ คือสภาวะที่พร้อมจะรับสิ่งใหม่ๆ เพิ่มเติม ในตอนหน้าเราจะไปดูเรื่องที่สำคัญที่สุด นั่นคือรอยยิ้มของแมวที่ซ่อนพลังอำนาจมหาศาลเอาไว้ครับ ทุกท่าน ถ้าให้หลับตานึกถึงหน้าแมวกวัก สิ่งแรกที่เห็นคืออะไรครับ ใช่ครับ รอยยิ้ม ตาที่หยีจนเป็นสระอิ และมุมปากที่ยกขึ้น คุณเคยเห็นแมวกวักหน้าบึ้งไหมครับ ไม่มีแน่นอน เพราะหน้าเนียวคิ้วขมวด ไม่เคยดึงดูดอะไร นอกจากตีนกาและความเครียด รอยยิ้มของแมวสอนธรรมะเรื่องความเบิกบานใจหรือปิติครับ ในทางวิทยาศาสตร์ พลังงาน คลื่นความถี่ของความสุข และการขอบคุณเป็นคลื่นความถี่ที่สูงมาก มันสามารถสลายพลังงานลบๆรอบตัวได้ บางคนบอกว่ารวยก่อนสิแล้วค่อยยิ้ม แต่กฎแห่งธรรมชาติทำงานกลับกันครับ คุณต้องยิ้มก่อนแล้วความรวยถึงจะตามมา การยิ้มไม่ใช่แค่การขยับกล้ามเนื้อปากนะครับ แต่คือการยิ้มจากข้างใน ยิ้มด้วยดวงตา ยิ้มด้วยใจที่ปราศจากอคติ ลองสังเกตดูสิครับ วันไหนที่คุณอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ปัญหาต่างๆ ดูเหมือนจะเล็กลง ผู้คนก็อยากเข้ามาช่วยเหลือเจือจุน แมวกวักนั่งยิ้มทั้งวัน ไม่บ่นไม่ด่า ไม่นินทาใคร นี่คือเคล็ดลับครับ การรักษาอารมณ์ให้เย็นและยิ้มอยู่เสมอ คือเกราะป้องกันภัยชั้นเยี่ยม และเป็นเสน่ห์มหานิยมที่ไม่ต้องไปลงคาถาที่ไหน วันนี้ลองฝึกยิ้มให้กับกระจก ยิ้มให้กับคนที่คุณไม่ชอบหน้า ยิ้มให้กับปัญหาที่เข้ามา แล้วบอกตัวเองว่าฉันรับมือได้ รอยยิ้มของคุณคือฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดของชีวิตครับ แล้วนอกจากรอยยิ้ม แมวยังมีพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เราควรเอาเยี่ยงอย่าง นั่นคือการรักสะอาด ซึ่งเกี่ยวพันกับความรวยอย่างไร ติดตามต่อครับ เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ธรรมชาติของแมวเป็นสัตว์ที่รักสะอาดมาก เรามักจะเห็นแมวนั่งเลียขน แต่งตัวให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอ นี่คือบทเรียนธรรมะที่ลึกซึ้งเรื่องการชำระจิตครับ คุณเคยเดินเข้าร้านค้าที่สกปรก รกด้วยขยะ ฝุ่นเกาะหนาเตอะไหมครับ คุณอยากซื้อของไหม คงไม่ใช่มันครับ จิตใจเราก็เหมือนบ้านหรือร้านค้า ถ้าในใจเราเต็มไปด้วยขยะ ขยะอารมณ์ ขยะความโกรธ ขยะความอิจฉาริษยา ขยะความกลัว สิ่งดีๆ จะไม่มีที่อยู่ครับ และสิ่งดีๆ ก็ไม่อยากเข้ามาในที่ที่สกปรกด้วย การที่แมวกวักดูสะอาดสะอ้านตลอดเวลา เป็นเครื่องเตือนใจให้เราหมั่นกวาดขยะในใจทิ้งไปบ้างในแต่ละวัน ก่อนนอนทุกคืนลองสำรวจดูสิครับว่า วันนี้เราไปเก็บขยะอารมณ์ของใครมาไว้ในใจหรือเปล่า ใครพูดไม่ดีใส่เรา แล้วเราเก็บคำพูดนั้นมาเน่าในใจไหม ถ้ามีให้ทิ้งมันไปครับ หายใจเข้าลึกๆชะล้างความมัวหมอง หายใจออก ปล่อยวางเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ให้ใจเราว่าง สะอาด สว่าง สงบ เหมือนขนแมวที่เพิ่งเลียเสร็จใหม่ๆ คนที่มีจิตใจสะอาดจะมีความคิดที่แจ่มใส ตัดสินใจอะไรก็เฉียบคม มองเห็นโอกาสในที่ที่คนอื่นมองไม่เห็น เพราะกระจกแห่งปัญญาไม่มีฝุ่นเกาะ เมื่อใจสะอาดแล้ว ทีนี้เราต้องมารู้วิธีนิ่งให้เป็น เพราะแมวกวักไม่เคยวิ่งวุ่นวาย มันนั่งนิ่งๆ แต่ทนพลัง ความนิ่งนี้สำคัญอย่างไร ในตอนนี้เราจะมาคุยถึงท่านนั่งของแมวกวัก สังเกตไหมครับ แมวกวักจะนั่งนิ่งๆ ฐานแน่น มั่นคง ไม่ลุกลี้ลุกลน ในยุคที่โลกหมุนเร็ว ทุกคนรีบเร่ง แข่งขันกันตลอดเวลา ความนิ่งคือสมบัติที่หาได้ยากที่สุด และมีค่าที่สุดครับ ในทางธรรม สิ่งนี้เรียกว่าสมาธิหรือความตั้งมั่นของจิต จิตที่วิ่งวุ่นฟุ้งซ่านเหมือนน้ำที่กระเพื่อมไหวตลอดเวลา ย่อมมองไม่เห็นเงาตัวเอง และมองไม่เห็นก้นบึ้ง แต่จิตที่นิ่งสงบเหมือนน้ำในตุ่มที่นิ่งสนิท ย่อมสะท้อนภาพความจริงได้ชัดเจน การนั่งนิ่งๆของแมวไม่ใช่การขี้เกียจนะครับ แต่คือการรอคอยโอกาสอย่างมีสติ เสือหรือแมวเวลาจะล่าเหยื่อมันจะนิ่งที่สุดเพื่อรวบรวมพลังงานแล้วกระโจนออกไปอย่างแม่นยำ คนเราก็เช่นกันครับ ถ้าจิตใจรวนเร เดี๋ยวอยากทำนั่น เดี๋ยวอยากทำนี่ เปลี่ยนใจไปมา ความสำเร็จก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราใจนิ่ง มั่นคงในเป้าหมาย โฟกัสในสิ่งที่ทำตรงหน้าอย่างเต็มที่ พลังงานแห่งความสำเร็จจะถูกบีบอัดให้เข้มข้น ลองฝึกเป็นแมวกวักดูบ้างนะครับ ในแต่ละวันหาเวลานั่งนิ่งๆ สัก 5 นาที ไม่ต้องทำอะไร แค่อยู่กับลมหายใจ อยู่กับร่างกาย ให้รากฐานของจิตใจหยั่งลึกลงสู่ความสงบ เมื่อใจนิ่ง แรงดึงดูดจะทำงานครับ ผู้คนจะเกรงใจและอยากเข้าหาคนที่ดูสงบเย็นมากกว่าคนที่ร้อนรน แต่แมวไม่ได้มีแค่ความนิ่ง มันยังมีสัญชาตญาณที่เฉียบคม ซึ่งเราจะมาคุยกันในตอนหน้าครับ เดินทางมาถึงตอนที่ 7 แล้วนะครับ ใกล้จะจบคอร์สสร้างแมวกวักในใจกันแล้ว วันนี้เรามาคุยเรื่องอวัยวะเล็กๆที่สำคัญมาก นั่นคือหนวดแมวครับ หนวดแมวทำหน้าที่เหมือนเรดาร์ คอยวัดระยะ คอยรับรู้แรงสั่นสะเทือนรอบตัว ทำให้แมวรู้ว่าช่องนี้ลอดได้ไหม หรือมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลัง เปรียบเสมือนปัญญาและสติสัมปชัญญะของคนเราครับ ในการทำมาหากินหรือการใช้ชีวิต เราจะใช้แค่ความอยากอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมีหนวดคอยระแวดระวังภัยด้วย รู้ว่าเพื่อนคนนี้คบได้ไหม การลงทุนนี้เสี่ยงเกินไปหรือเปล่า หรือสถานการณ์ตอนนี้ควรหยุดหรือควรไปต่อ ธรรมะข้อนี้สอนเรื่องโยนิโสมนสิการ หรือการรู้จักคิดพิจารณาอย่างแยบคาย คนที่จะรวยและมีความสุขได้ยาวนาน ไม่ใช่คนที่พุ่งชนทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้จักประเมินสถานการณ์ รู้จักหลบหลีกภัยอันตราย และรู้จักฉกฉวยโอกาสที่เหมาะสม การฝึกหนวดแมวในใจ คือการฝึกเป็นคนช่างสังเกต สังเกตอารมณ์ตัวเอง สังเกตความเป็นไปของโลก และไม่ประมาทในการใช้ชีวิต อย่าปล่อยให้ความโลภบังตา จนหนวดแมวของคุณใช้การไม่ได้นะครับ ให้ใช้สติเป็นตัวนำทาง แล้วคุณจะปลอดภัยในทุกเส้นทางที่เดิน ในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนสุดท้าย เราจะมาประกอบร่างแมวทุกส่วนเข้าด้วยกัน เพื่อเปลี่ยนคุณให้เป็นสุดยอดแมวกวักทรัพย์ด้วยตัวคุณเองครับ เดินทางมาถึงบทสรุปแล้วนะครับ ตลอด 7 ตอนที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้องค์ประกอบของแมวกวักไปแล้ว ทั้งมือกวักแห่งเมตตา เหรียญทองแห่งความรู้คุณ รอยยิ้มแห่งความสุข การชำระใจให้สะอาด ความนิ่งสงบ และสติปัญญา คำถามสำคัญในวันนี้คือ คุณยังต้องการตุ๊กตาแมวกวักที่เป็นปูนปั้นอยู่อีกไหม คำตอบคือ มีไว้ก็ได้เพื่อความสวยงามครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องเป็นแมวกวักด้วยตัวคุณเอง ในทางพุทธศาสนา พระพุทธองค์ตรัสว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีวัตถุมงคลใดจะช่วยคนที่ขี้เกียจได้ ไม่มีเครื่องรางใดจะช่วยคนที่จิตใจเร่าร้อนด้วยโทสะได้ และไม่มีเทพเจ้าองค์ใดจะประทานพรให้คนที่ไม่ลงมือทำ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยใจจริง พูดจาไพเราะ เป็นมิตร อ่อนน้อม มือกวัก ขยันหมั่นเพียร ดูแลรักษาทรัพย์ เหรียญทอง ซื่อสัตย์ สุจริต ใจสะอาด แมวรักสะอาด และมีสติปัญญาหนักแน่นมั่นคง ความนิ่งและหนวดแมว เมื่อนั้นล่ะครับ ตัวคุณนั่นแหละ คือวัตถุมงคลที่มีชีวิต คุณจะเดินไปไหน ทรัพย์ก็จะตามไปที่นั่น คุณจะอยู่ที่ไหน ความร่มเย็นก็จะเกิดขึ้นที่นั่น คุณไม่ต้องไปกราบไหว้ขอพรจากรูปปั้นที่ไหน เพราะพรประเสริฐทั้งหมดได้สถิตอยู่ในกายและใจของคุณแล้ว ขอให้คุณจงภูมิใจในตัวเอง และเริ่มกวักเรียกความสุข ความสำเร็จด้วยสองมือและหนึ่งใจของคุณตั้งแต่วินาทีนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันตลอด 8 ตอนนี้ หวังว่าเรื่องราวของแมวกวักจะช่วยฮีลใจ และเป็นแสงสว่างนำทางให้ทุกท่าน พบกับความมั่งคั่งที่แท้จริง นั่นคือความมั่งคั่งแห่งความสุขครับ สำหรับวันนี้และซีรีส์ชุดนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เป็นแมวกวักที่น่ารักของโลกใบนี้ครับ สวัสดีครับ